เช้าวันนี้วันที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2565 ตรงกับวันอาทิตย์ ขณะนี้เวลา 4 นาฬิกา 20 นาที วันนี้ตื่นมาเช้าๆ ก็เป็นเวรตีระฆังตอนเช้า ทำวัตรเช้า เห็นไฟทางด้านโน้นก็เป็นไฟจากวิหารหลวงพ่อวรจ้ะ ทางด้านนี้ก็เป็นทางตลาดเมืองสิงห์ ที่เห็นแสงไฟทางขวามือนี้ก็เป็นโรงเรียนเทศบาล 1 ที่อยู่หน้าโบสถ์วัดโพธิ์แก้วนพคุณจ้ะ ที่เห็นข้างบนสุดโน้นก็เป็นพระจันทร์ ในวันที่ 11 มิถุนายน พ.ศ. 2565 ตรงกับวันแรม 1 ค่ำ เดือน 10 จ้ะ เช้าวันนี้วันที่ 12 กันยายน พ.ศ. 2565 ตอนเช้าๆ ออกมาตีระฆังทำวัตรเช้าจ้ะ ก็จะตีประมาณอาทิตย์หนึ่งจ้ะ วันนี้วันที่ 12 กันยายน พ.ศ. 2565 ตรงกับวันจันทร์ แรม 2 ค่ำ เดือน 10 จ้ะ ตอนเช้าๆ ออกมาตีระฆังทำวัตรเช้า ขณะนี้เวลาตี 4 20 กว่านาทีประมาณนี้จ้ะ ที่เห็นแสงไฟทางด้านโน้นก็เป็นตลาดเมืองสิงห์จ้ะ ทางขวามือนี่ก็เป็นโรงเรียนเทศบาล 1 ที่อยู่หน้าโบสถ์วัดโพธิ์แก้วนพคุณ อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรีจ้ะ ที่เห็นแสงไฟทางด้านโน้นก็เป็นวิหารหลวงพ่อวรจ้ะ วันนี้ยังมองเห็นแสงพระจันทร์อยู่จ้ะ พระจันทร์ยังอยู่ ยังเกือบๆ จะเต็มดวงเลยจ้ะ เช้าวันนี้วันที่ 13 กันยายน พ.ศ. 2565 จ้ะ ตรงกับวันอังคาร แรม 3 ค่ำเดือน 10 จ้ะ เช้าวันนี้ก็เช่นเคยจ้ะ ออกมาตีระฆังทำวัตรเช้า ตีระฆังตี 4 ครึ่ง ขณะนี้เวลา 4 นาฬิกา 22 นาทีจ้ะ วันนี้พระจันทร์ก็ยังค้างอยู่จ้ะ แต่ก็อยู่สูงขึ้นทุกวันจ้ะ พระจันทร์ค้างแรม มองเห็นแสงไฟไกลๆ นู้นก็เป็นตลาดเมืองสิงห์จ้ะ ทางด้านขวามือนี้ก็เป็นโรงเรียนเทศบาล 1 ที่อยู่หน้าวัดโพธิ์แก้วนพคุณจ้ะ